ตกหนักเลยนะวันนี้นะ หลวงพ่อบิณฑบาตเปียกปอนเลยบิณฑบาตกลับมาเปียกปอนเลยนะ อันนั้นก็ทำความเข้าใจธรรมชาติ ธรรมชาติ เวลาเข้ามาก็ให้ปล่อยเข้ามาเถอะ เวลามันเข้าไม่มาก็แห้งแล้ง บางที่บางแห่งก็น้ำท่วมแล้วนะหลวงพ่อดูในข่าวเนาะ ดูในข่าว ข่าวเด็กหายก็เจอแล้ว ข่าวเด็กหายก็เจอแล้ว ที่เชียงใหม่ ที่อำเภอแม่แตงนะ แล้วจริงๆหลวงพ่อเคยอยู่ด้วยนะตรงนั้นเคยอยู่ตลาดแม่มาลัยแล้วตำบล อินทขินเขาเรียกอินทขิน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปตั้งวัดที่นั่นมีหลวงปู่ตื้อเป็นต้นหลวงพ่อเปลี่ยน ปัญญาปฏิโปอยู่ที่บ้านปงเนาะ อันนั้นคือกล่าวถึงพูดถึงว่าหลวงพ่อเคยไปบ่อยด้วยไปบ่อยด้วย <coughs> ตอนที่มีอยู่มหาสารคามกลับไปก็ยังไปพักกับวัดหลวงปู่ตื้ออยู่ ชื่อวัดหลวงปู่ตื้อเลยนะ <coughs> โอ้ อาการไม่ปกติเท่าไหร่ ก็ <coughs> หลายๆคนเนาะ หลายๆคนก็คงเจอฝนเจออะไร หลวงพ่อก็เช่นกัน หลบเอานะหลบเอาหลบเอาหลีกเอาหลายๆอย่าง แม้แต่โควิดก็เหมือนกันเราก็พยายามที่จะหลบที่จะหลีกนะ มาทำความเข้าใจอย่างนี้ ทำความเข้าใจเรื่องของตัวเอง ที่สุดของมันก็ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน เรานี่แหละเป็นที่พึ่งของเรานะ ไม่ใช่พึ่งอย่างอื่นนะ จะไปพึ่งดินฟ้าอากาศไปพึ่ง ได้สิ่งใดอย่างไม่ได้ เราต้องพึ่งคุณงามความดี แล้วลึกถึงคุณงามความดีแล้วลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วลึกถึงพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหมดเลยทั้งหมดทั้งมวลเลย เอามารวมไว้ในจิตใจของเราเนาะเอามารวมไว้ให้มันเกิดสติเกิดปัญญาให้เข้าใจความหมายที่แท้จริงหมายถึงว่าชีวิตเราจะเอาอะไรเนาะชีวิตเราจะเอาอะไร วันใดวันหนึ่งก็ต้องทบทวน นะที่ผ่านๆมาแล้วก็มานั่งทบทวนวันนี้ก็ได้ เราเห็นไหม เราได้ประโยชน์จากการเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ไหม เราได้ประโยชน์จากการเกิดขึ้นมาเป็นคนไหมเป็นสัตว์โลกที่มาอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวช่วงระยะหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ถ้าพูดถึงตามเดี๋ยวก็ไปแล้วนะ <laughs> ไม่ได้อยู่นานเลย เดี๋ยวก็ไปแล้วอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราเห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้มันก็ เราพ่อว่ามันง่ายนะ มันง่ายถ้ามัวแต่ไปคิดอย่างอื่นโอ้เมื่อไหร่นะผัดวันประกันพรุ่งอยู่นั่นแหละ ผัดวันประกันพรุ่ง จะทำความดีก็ผัดวันประกันพรุ่งผัดวันนู้นผัดวันนี้ ถ้าเผื่อพยายามจุฬาเราไปเราจะได้ทำไหมเนี่ย เราต้องทำเนาะ เราต้องทำขณะนี้แหละคิดเวลานี้แหละ คิดแล้วก็ลงมือทำแล้วอย่าเพิ่งไปหวังผล คือหมายถึงว่าก็ใช้เวลาบ้าง ใช้เวลาบ้าง อย่าไปหวังผลว่าโอ้ ทำดี ทำ10 ครั้ง20 ครั้ง100 ครั้ง1,000 ครั้ง100,000 ครั้งทำไปเถอะไม่เป็นไร เนาะ แบ่งปันสติปัญญาแบ่งปันได้สิ่งหลายอย่างแบ่งปันคุณงามความดี ชี้แนะกัน นี่คุณงามความดีแบ่งปันกันไม่ได้แต่หมายถึงว่าชี้แนะกันได้บอกกล่าวกันได้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ถ้ามันสะดุดมันแล้วก็ต้องล้มแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ ล้มแล้วต้องลุกเนาะ อย่าไปนอนจมปักอยู่ตรงนั้นนะ ลุกขึ้นมาสู้มันได้ ถ้าเราเห็นเรารู้เรามีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เกิดความสุขขึ้นมาได้ คือเรารู้ทันความจริงเท่านั้นแล้วก็ยอมรับความจริงเท่านั้น ที่เราเกิดมา มันได้ประมาณเท่านี้แหละ มันคงไม่ได้มากกว่านี้เนาะ มันคงไม่ได้มากกว่านี้ เราได้เท่านี้ เราก็เห็นเราได้ประโยชน์ ตอนนี้ก็ชมป่ากับชมผล ชมป่าเนาะ ชมป่าชมผลนะ มีต้นไม้ หลวงพ่อให้ดู ต้นไม้ วันนี้หลวงพ่ออยู่ในห้องส่งนะห้องไลฟ์สดอยู่ในห้องส่ง ออกไปข้างนอกก็เปียกแน่ๆตะกี้ก็เปียกมาแล้วเปียกปอนมาแล้ว ฝนตกหนักเลยนะฝนตกหนักเลย แต่เราก็หนักแน่นอยู่กับคุณงามความดีนะ เราอย่าไปโทษฝนนะอย่าไปโทษธรรมชาติ เราหลบเราหาที่หลบ เราหาที่หลบ เราหลบให้เป็น ถ้าเป็นไปได้ก็หมายว่า หลบจากความชั่ว หลบจากของที่ไม่ดี มุ่งมั่นอยู่กับคุณงามความดีนะอย่างนี้ เราก็มา เห็นแล้วทีนี้ เห็น เราตั้งหลักได้แล้วเราก็เดินต่อไปก้าวต่อไป อย่ามาให้คนอื่นพยุงจนมากเกินไป คือเราพยุงตัวเองนะ พยุงความคิด พยุงสติปัญญาของเรา วันนี้ตื่นขึ้นมาก็โอ้ย ที่ตลาดสดเนาะที่ตลาดสด มีแต่คนขาย คนซื้อไม่ค่อยเท่าไหร่ คนซื้อไม่มากเนาะ มีแต่คนขายเท่านั้นแหละ พอ คนขายเยอะอยู่ คนมาใช้บริการน้อย หนึ่งฝนตกด้วย สองก็แน่นอนที่สุดทุนทรัพย์มีน้อย มันไม่มาก บางคนก็ไม่มีด้วยซ้ำไป บางคนไม่มีนะ ไม่มีอย่างไงไงก็ช่างเราก็ต้องจะไปรอแต่ไอ ของแจกนะ เราต้องหาน้ำด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราด้วย อย่าไปหาเนาะอย่าจะไปคอยแต่หาแต่ว่า แจกของแจกของฟรีอย่างนี้เป็นต้น เราหัดแค่บ้างเราหัดหมายถึงว่าถ้าพอมีภาระมีกำลัง ทำการทำงานได้ค่าตอบแทนมา ตอบแทนอะไรบ้างถ้าเราได้มาก็พ่อแม่เราไง พ่อแม่เราถ้าเผื่อไม่อยู่แล้วทำไงไม่อยู่ก็ทำบุญอุทิศให้พ่อให้แม่ เป็นผู้รู้จัก บุญคุณของผู้มีพระคุณ รู้จักคุณงามความดีเห็นคุณค่าของคุณงามความดี ความชั่วไม่มีคุณค่าหรอกความชั่วเนาะ อย่างที่หลวงพ่อบอกว่าจะเทศ ออนไลน์ เทศทางนั่นน่ะหลวงพ่อยังปรึกษาอยู่ ให้เข้ากลุ่มให้รวมกลุ่มก่อนนะ ให้รวมกลุ่มได้ก่อนหลวงพ่อจะแจ้งให้ทราบ หมายถึงว่าเทศในพรรษานะ ไม่ได้ไปรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่ต่างคนต่างเทศอยู่ที่วัดแต่ก็มีกำหนดการมา แล้วก็ ประกาศอย่างนั้นน้อยก็ บอกคนนั้นบอกคนนี้รับรู้รับทราบบ้างอย่างนี้เป็นต้น ส่วนมากก็เน้นวันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละ แล้วก็วันพุธ มีวันพุธแล้วก็วัน เสาร์วันอาทิตย์ มีชุมชนมีหลายคุ้มนะ อยู่ที่เมืองมหาสารคามเนี่ยตอนที่หลวงพ่อมาอยู่ใหม่16คุ้ม16ชุมชนด้วยกันตอนนี้30ชุมชนแล้วนะ30ชุมชนแล้ว ก็บอกฝากด้วยในหลายอย่าง เขาทำดีเราก็อนุโมทนาเขา ส่งเสริมเขา อุดหนุนจุนเจือซึ่งกันและกัน คนทำดีก็ส่งเสริม ในกลุ่มในก้อนในหมู่ในคณะ ทำคุณงามความดีเราก็เสริมเขานะเราก็ช่วยเขา ช่วยกันคนละไม้คนละมือเขาบอกว่า ช่วยกันถ่อช่วยกันพาย ช่วยกันถ่อช่วยกันพาย เหมือนกับวันนี้แหละเป็นวันพฤหัสแล้ว เป็นวันพฤหัส วันที่9วันที่9เดือน9ถ้าเดือน9เดือน9นั่นคือหมายถึงว่าเดือน9คือกันยายนนะเนาะวันที่9เดือน9นะต้องเข้าใจ แต่ถ้าเดือนข้างแรมก็หมายถึงว่าขึ้น3ค่ำ เดือน10ขึ้น3ค่ำเดือน10แล้วนะ อันนี้ต้องแยกแยะให้ออกนะ วันนี้ก็จริงๆก็วันที่9เดือน9นั่นแหละ แต่เดือนข้างขึ้นข้างแรมจะต่างหากนะ ให้แยกแยะให้ออก จะเป็นวันไหนวันไหนก็ช่างเถอะ ฝนตกฝนไม่ตกก็นั่นแหละ เราทำหน้าที่ของเรา หลายๆคนก็เปียกปอนไป ไปที่ทำงานไปนู่นก็โอ้เนาะ หลวงพ่อไปบิณฑบาตตามกิจวัตรก็หลวงพ่อจะกลับมาประมาณ 7:30 ประมาณนี้ 7:30 ครึ่งกว่าๆนิดหน่อย ครึ่งกว่าๆประมาณ 7:30 อ่ะโดยเฉลี่ยเนาะหลวงพ่อก็มาแล้วก็มา ทำหน้าที่มาไลฟ์สด มาไลฟ์สดตรงนี้ ตอนบ่ายไม่ค่อย ช่วงหลังหลวงพ่อไม่ค่อยมีเวลาตอนบ่ายไม่ถึงว่าบ่าย บ่ายแก่ๆนั่นนะ ถ้าบ่ายนู่น เขาก็มีอยู่บ้างบางครั้งบางคราวไปธุระกลับมา ไปธุระกลับมา บางทีก็โอ้ ไปทำอย่างอื่นต่อมันเป็นต้น หลวงพ่อก็ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งเฉยเท่าไหร่เนาะถ้าพูดถึงตามชีวิต ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งเฉยเท่าไหร่ คือไม่ได้ปล่อยเวลาให้เสียเปล่า ไม่ได้ปล่อยเวลานะ ไม่ถ้าเห็นว่าเวลาอันนิดอันน้อยนิดก็มีคุณค่า เวลาน้อยนิดก็มีคุณค่าวันวันหนึ่งก็มีคุณค่า ถ้าเราทำนะ แต่ถ้าเราไม่ทำบันเวลามันก็อยู่ของบันเวลานั่นแหละ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลย แต่มันเกี่ยวข้องที่ง่ายๆคือเราทำดีวันนี้มันก็ดีวันนี้ เรามีเวลาน้อยนิดเราคิดดีเราทำดี ก็ได้ประโยชน์ก็ได้คุณงามความดี คิดนิดๆคิดไปเรื่อยๆพอกพูนขึ้นมาเรื่อยๆมากขึ้นมากขึ้น มันก็เข้าที่เท่านั้นแหละเราสะสมทีละเล็กทีละน้อย สะสมบุญกุศลนี่นะ เราอย่าไปรอนะ อย่าไปรอวันนู้นค่อยทำวันนี้ค่อยทำนะอย่าไปผัดวันประกันพรุ่งเลย อย่างเข้าพรรษาก็ป่าเขาเห็นไหมล่ะ ป่าเข้าเดือนที่2แล้ว อีกไม่กี่วันก็ครบ2 เดือนแล้วเข้าพรรษา อย่างนี้ วันเวลามันเปลี่ยนไปเร็วเหลือเกินนะมันเคลื่อนไปแล้วเคลื่อนไปเคลื่อนไป มันเร็วกว่าปกติเหมือนกันนะถ้าพูดถึงตามหลักในความรู้สึกเนาะ แต่ความรู้สึกของคนบางคนทีนี้ไปสิ่งทำสิ่งที่อย่างยกตัวอย่างเอาง่ายๆถ้าสมมติไปอยู่ในเรือนจำอย่างนี้เป็นต้น เราก็อยากให้วันเวลาหมดไปเร็วๆหมดไปเร็วๆ เวลาก็เท่ากันนั่นแหละ ได้มาเท่ากัน ไม่ว่าพระเถรเณรชีไม่ว่าผู้ใหญ่ผู้น้อย ก็ได้มาเท่ากันเนาะเวลาได้มาเท่ากัน ถ้าวันหนึ่งก็24 ชั่วโมงเท่ากันนั่นเอง เราจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์ ในเวลาที่เราได้มาเท่านั้นเอง มาแบ่งปันก็ไม่ได้ คือมันเขาทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว คนทุกคนก็ได้มาเท่ากัน แต่ชีวิตแบบนี้ ชีวิตต้องทำความเข้าใจนะอาจจะไม่เท่ากันเนาะ คนที่เกิดทีหลังอาจจะไปก่อนเราก็ได้ คนที่เกิดก่อนเราไปก่อนเราบ้างก็มี อย่างนี้ แต่ทุกคนทุกคนทุกชีวิต ทำตัวให้มีประโยชน์เท่านั้นเอง อุทิศตน อุทิศตนนะ อย่างผลก็ดูผ่อนผ่อนลงนิดหน่อย ดูผ่อนผ่อนลงนิดหน่อย การเวลาเพิ่มแป๊บเดียวเห็นไหม ตอนนี้ก็8 โมงเช้าแล้ว8 โมงเช้าแล้ว หลวงพ่อคงว่าบัดนี้คงพอสมควรนะ หลวงพ่อพบปะบางเล็กน้อย นิดหน่อยมีโอกาสค่อย เจอกันใหม่เนาะ ขอบคุณขอบใจคนที่ติดตาม คุณพระคุ้มครองทุกคนนะสาธุสาธุสาธุ